อ่ะหลังจากที่งานเสร็จแล้วก็ต้องส่งงานนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการบีบอัดไฟล์ก่อนที่จะส่งลงไปใน Google Drive นะคะถามว่าทำไมส่งเป็นโฟลเดอร์เลยไม่ได้ นะGoogle Drive เนี่ยมันไม่สามารถอ่าน HTML ได้ อันนี้ครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่พอดาวน์โหลดมาแล้วลองเปิดเนี่ย มันถูกแปลงภาษาเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะ ไม่สามารถเข้าใจได้ เพราะฉะนั้น วิธีการนี้จะดีที่สุดนะคะ วิธีการง่ายมากนักเรียน นะคะ ก่อนจะส่งเนี่ยเช็คให้ดีก่อนนะว่าองค์ประกอบที่ใช้ทั้งหมดในหน้าเว็บเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วหรือยัง นะคะ รูปภาพอะไรก็แล้วแต่ที่เอามาใช้ ถ้าอ้างอิงจากในโฟลเดอร์ของตัวเองเนี่ย เอาไปให้หมด นะคะ ไม่ใช่ส่งแค่ไฟล์ text editor เป็น HTML ไปอย่างเดียว เปิดไม่ได้นะคะ ถ้าเปิดไม่ได้ error ขึ้นกากบาทเนี่ยครูหักคะแนนนะคะ ก็เช็คให้ดีๆก่อนทีนี้วิธีการทำ ง่ายๆ คลิกขวานะที่โฟลเดอร์ของเรา แล้วก็ทำการบีบอัดค่ะ นะบางคนอาจจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะก็เลือก add to นะแล้วมันก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์นั้นๆ ที่เราจะทำการ บีบอัด ก็กดเพิ่มเข้า นะคะ คุณก็จะได้โฟลเดอร์นี้มา แล้วก็ไปทำการอัปโหลดใส่ Google Drive ไปเลย นะคะ ไฟล์ก็จะไม่แตก ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย อยากจะลองมาเช็ค นะว่า โฟลเดอร์เนี่ย ครูตรวจแล้วมันจะ error หรือเปล่าหรือเปล่านะ ทำได้นะ ก็เข้าไปใน Google Drive เนาะแล้วลองดาวน์โหลดมา พอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย หน้าตามันก็ได้มาแบบนี้เหมือนเดิมนั่นแหละ นะคะ ก็ทำการคลิกขวาเหมือนเดิมนะแล้วก็ทำการเลือก แยกไฟล์ลงที่นี่ นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะคะก็เป็นชื่อเดิมของเรานี่แหละ แล้วก็ลองทำการเปิดดูซิ ลองเช็คดูซิว่า มันสามารถ เข้าไปได้หรือเปล่านะอย่างของครูภาพขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าอะไร อ้างอิงจากอินเทอร์เน็ตไงนะถ้าเปิดด้วยเครื่องที่ใช้ อินเทอร์เน็ตนะมันก็สามารถเชื่อมโยง จากหน้าเว็บได้อยู่แล้วนะแต่ถ้าสมมติว่า ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็แน่นอนค่ะ error แน่ๆขึ้นกากบาทเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าคุณไม่ส่งรูปภาพ จากในเครื่องที่คุณอ้างอิงไว้เนี่ยมาให้ครูด้วย เปิดไม่ติดเหมือนกันนะ แกแนะนำวิธีนี้ด้วยแล้วกัน นะคะก็หวังว่านักเรียนจะทำงานส่งได้ตรงเวลาแล้วก็ชิ้นงานเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยสวยงามนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้คะแนนเต็มนะคะทำงานอย่างมีสติแล้วก็ส่งงานตรงเวลาด้วย ขอบคุณมากค่ะ